Princess Vlog นี้ทูลกระหม่อมขอพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดพระพุทธไสยาสน์หรือวัดพระนอน วัดคู่บ้านคู่เมืองเพชรบุรี สถานที่สุดอันซีน ใครมาเพชรบุรี วัดนี้ห้ามพลาด วัดพระพุทธไสยาสน์หรือวัดพระนอน เป็นวัดเก่าแก่ที่ควรค่าต่อการศึกษาและเที่ยวชม วัดนี้สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดประจำของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับคนที่เกิดวันอังคารต้องหาโอกาสมากราบสักการะพระพุทธไสยาสน์ให้ได้สักครั้ง เพราะเชื่อกันว่าจะนำพาความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต
ขิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพวเปรนตุ สังกัปปะอาจันโทปันระโสยะถา
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือโบสถ์มหาอุด สร้างขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์อายุประมาณ สองร้อย ปี ในโบสถ์มีหลวงพ่อยิ้มประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ด้านใน สาเหตุที่เรียกว่าหลวงพ่อยิ้ม เพราะทุกครั้งที่คนเข้าไปกราบไหว้จะเห็นเหมือนหลวงพ่อกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลา เหมือนท่านประทานพรความสุขให้กับทุกคน เพราะหน้าที่ยิ้มจึงถูกเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มนั่นเอง มาถึงจุดไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือพระพุทธไสยาสน์ คือพระนอนมีอายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี ถูกจัดอันดับเป็นพระนอนที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับที่สี่ของประเทศ แต่เดิมพระนอนองค์นี้ถูกสร้างไว้กลางแจ้ง โดยชาวมอญที่มีจิตศรัทธาช่วยสร้างขึ้นมา หลังจากนั้นพระนอนก็ถูกทิ้งร้างไว้ จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ทรงทอดพระเนตรเห็นองค์พระนอนที่ทรุดโทรมมาก จึงโปรดเกล้าให้สร้างหลังคาสังกะสีคลุมไว้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการสร้างหลังคากระเบื้องคลุมองค์พระนอน และกลายเป็นวิหารพระพุทธไสยาสน์เหมือนในปัจจุบันนี้ จุดเด่นของพระนอนองค์นี้แตกต่างจากที่อื่นคือที่เศียรขององค์พระมีหมอนบรรทมรูปดอกบัวรองพระเศียรอยู่สองก้อน ในตอนที่บูรณะองค์พระมีการเจอห้องลับภายในองค์พระนอนจำนวน สิบเอ็ด ห้อง ภายในห้องมีพระพุทธรูปกว่าพันองค์ แต่ปัจจุบันทางวัดได้ปิดตายไปแล้ว ไม่อนุญาตให้เข้าไป เนื่องจากภายในนั้นมีอากาศไม่เพียงพอต่อการหายใจ สำหรับวิหารพระนั่งแห่งนี้สันนิษฐานว่าสร้างสมัยพระเจ้าปราสาททองในสมัยอยุธยา มีรูปลักษณ์เหมือนกับหลวงพ่อวัดหน้าพระเมรุ จังหวัดอยุธยา มีชฎา มีสร้อย มีทับทรวงประดับ แต่โดนขโมยไปนานมากแล้ว โดยความพิเศษของวิหารพระนั่งแห่งนี้ นั่นก็คือถ้ำลับ ว่ากันว่าเป็นถ้ำลับแลสมัยโบราณ เป็นทางหลบภัยยาวกว่า สามกิโลเมตร ลอดใต้พระนครคีรีไปจนถึงเขาหลวงแต่ก็ยังไม่เคยมีใครเห็นทางออกที่เขาหลวงนะ มีตำนานเล่าว่าเคยมีคนเข้าไปแล้วก็หายไปเลย ไม่สามารถกลับออกมาได้ หรือบางความเชื่อก็ว่าเป็นถ้ำพญานาค หรือถ้ำปู่นาคราช แต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงตำนานเรื่องเล่า เรื่องราวจริงๆไม่มีใครรู้ เพราะปัจจุบันทางเข้านั้นถูกหินปิดตายไปแล้ว ถ้ำ จุดสุดท้ายของวัดคือวิหารพระยืน หลวงปู่กุล อดีตเจ้าอาวาสองค์แรกเป็นผู้สร้างไว้ มีรูปพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เขียนด้วยสีชอล์ก วิหารแห่งนี้เคยถูกไฟไหม้ ทำให้ภาพเลือนลางไปเป็นบางส่วน ทางกรมศิลปากรจึงได้เข้ามาทำการบูรณะให้ยังคงสภาพเหมือนเดิมมากที่สุด คลิปนี้เป็นคลิปที่เรียบง่ายมากๆ วัดพระพุทธไสยาสน์หรือวัดพระนอนแห่งนี้ เป็นวัดที่ไม่ได้ใหญ่โต เป็นวัดที่ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่เป็นวัดที่เต็มไปด้วยความสวยงามของศิลปะในอดีต เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเพชรบุรีไว้ตลอด สี่ร้อย ปี สำหรับใครที่มีโอกาสได้มาเพชรบุรี คุณหมออยากให้หาโอกาสมาสักการะดูสักครั้งหนึ่ง แล้วทุกคนจะได้สัมผัสความสวยงามในอดีต เหมือนกับที่คุณหม่อมกำลังได้สัมผัสและรับรู้อยู่ตอนนี้ แล้วพบกันใหม่วีล็อกหน้า อนุโมทนาบุญทุกคน สาธุ